ขอตี นอนตีบางไผ่ไหลมาให้บริษังยังได้อยู่แม่โดนจิ้มพิงผู้ตัดสินว่าไงครับ ท่านเลฟลี่ผู้ใหญ่วัดครับแม่บอกว่าเป็นการฟาวล์นะครับ ได้ฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษนะครับ น่าจะเป็นระยะประมาณ25 หลานะครับ ล้นออกจากกรอบเขตโทษนิดหน่อยครับแม่ ทางด้านของ สิทธิชัยยศลงโพทองครับท่านรองก้านะครับแม่อดีตผู้บังคับบัญชาผมนะครับ เบอร์33ครับยืนอยู่ตรงลูกบอลครับฟรีคิกลูกนี้เท้าเอวเหมือนโรนัลโด้เลยครับ ปั่นลูกนี้และเข้ามือผู้รักษาประตูอย่างสบายครับ ไหลเร็วครับโกลคีปเปอร์ไหลออกมาด้านขวาครับต้องกราบประทานอภัยครับแม่ ให้มาที่นพพรครับยังได้อยู่ครับดีเลบอลไว้นพพร ง่ายๆครับให้ น้อง เอาไปจะแนวลึกหรือเปล่ายังครับยังเคาะสั้นๆให้นพพรบวกครับ ยังที่ได้อยู่ชิปออกไปอ้าวข้ามไปเลยและ ยังไงล็อก1 2 3ยิงยังยึดหลุดเรียบร้อยแล้วแม่ท่านอนุเทพครับ ท่านผู้กำกับครับอนุเทพ โชคสมงามครับแม่ เซฟไว้ได้ครับ สุดยอดครับศิริศักดิ์ได้บอลได้ฟังเสียงหวานยาวมาให้อุบลมีซังอุบลมีซังควบไปด้านกลับซ้ายยังได้อยู่ก้าวเข้ากรอบเขตโทษและ1 2 3จริงโอ้โห เฉียดเสาแรกไปนิดเดียวครับ ช่วงต้นเกมนี่ถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นอุบลมีซังนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ ทางด้านของ ชมรมอาวุโสไทยนะครับ Commando Star นะครับ ส่ง รายชื่อผู้เล่นมาให้ผมแล้วนะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงพักครึ่งผมจะบอกว่ามีใครบ้างนะครับหมายเลข2นี่ ขอไล่นิดนึงครับ quarter แรกนี่ก็อยู่ในช่วงกลางๆของ quarter แรกนะครับ ขึ้นมาทางด้านของ
ให้บอลไม่ดีเลยเว้ย
ตุ๊ตุ๊ ไหลมาอัศวินสมงาม ที่มาให้ยังได้อยู่ครับอัศวินนี่59แล้วแม่อายุ17 นี่
ไอ้น้อง พรอย่าให้มันโยนดิ
หุ่นยังเฟี้ยวอยู่ ปีหน้าก็7ชยศเปล่ายัง <laughs> ต้นเฮเว่นให้ศิริศักดิ์มาดูเกมแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผ่านไป ไหลทางด้านของอุบลล้ำหน้าไหมไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้ยังเล่นต่อ ไหลมาให้ทางด้านต้นเฮเว่น วัชรวิทย์ ต่อลูกส้นมายังได้อยู่วัชรวิทย์ โดนตัดไว้ได้จิ้มหมายเลข2ทางด้านของรัตนะนะครับหมายเลข2นี่ มาทางด้านของหมายเลข11ครับกฤษดาง่ายดู ของบอลป้อนสั้นๆให้อมฤต ออกบอลในด้านซ้ายครับพี่บีหรือเปล่าครับแม่ น่าจะเป็นพี่บีครับใช่ครับแม่ให้น้องปาดมาล้ำหน้าครับลูกนี้โอ้โหชัดๆเลย แม่ หมายเลข24ครับ เอ๊ะไม่ใช่ล้ำหน้า14คนป้อน24สลาวุธปานประสิทธิ์ครับ ป้อนให้ลูกมาสักครู่ล้ำหน้าครับ เลข14นี่ทางด้านของไพฑูรย์ฟู ชัยเจริญครับ ครับก็ทางด้านของแม่ผมก็ดูคาดการณ์คะเนผิดไปครับเลฟเฟอรี่ผู้ใหญ่วัดครับ ก็ เป่าหมดเวลาการแข่งขัน ใน quarter แรกครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ก็ใน